สวัสดีครับมาชมกันต่อครับ,รบผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับเ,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 เรามาลุ้นว่าจเจ้า SK 140จะไปได้ไหมถ้าไม่เพื่นเนี่ยถ้าไม่เพื่นเนี่ยเอารถบินมาช่วยตอนนี้เสีอันกำลังเช็คพื้นครับฝนหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใช้ไมโครเปิดน้ำนะสูบๆไม่ทันครับ จอดจอด่ามีเตีนเลย่าียรมาหน่อยครับเพียรมหน่อยนเพียรเลยอะรอ๋อพอหันจะมาุ๊กนั่นก่เดินมางเลยแล้วก็ยังไม่ได้ดนแล้วไอ้น้ำเนี่ยคือน้ำฝนที่มันตกลงมาตรมามันคืออเรก็เร่งให้น้ำนางมันแห้งยืนงี้เลยมันแห้งมันแห้งยืนเนี่ยไไหนืขอดันไงไม่ไหน วันนี้เลยุ่เลยเราจะเปิดน้ำครับ หัเสียก็จะลงมาขึ้นเสีมาเลยเขาหาหลายทีมงานแล้วแต่ไม่มีใครยอมมาไม่มีใครกล้าเสียงัวเสียก็จะลงมามาเลยยอดเลยครับ เปิดน้ำครับน้ำแห้งไว้จะได้รีบช่วยกันครับพี่น้องเดี๋ยวฝนมาหนักกว่าเดิมมีงานเข้าเลยต้องช่วยกันวางแผนครับเดี๋ยวน้ำจะขึ้นเยอะกว่านี้จะลำบากทีมงานครับส่วนมากเป็นทีมงานแม่โครครับให้กำลังใจกัน น้ำไหลแล้วครับน้ำไหลไฟสะดวกโอ้ฝนหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้องนี่พื้นที่ตรงนี้เดินไม่ได้นะตรงนี้นี่ครับตายน,นิ่มๆหมดแล้วเนี่ยโอ้โหฝนหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วครับอตอนนี้น้ําไหลแล้วมาดูว่าเสี่ยนจะทำยังไงครับ ผมหนักแล้วนี่โอ้ยเจ็บหนูผมหนักมากเลยครับ วิบากโยที่อะไรก็จะเต็มเลยนะคุณยายรู้เลยเต็มเลยเดี๋ยวป่ะตอนนี้ท่านผู้ชมก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะนะนนครับอ่ะยังไงก็ต้องขึ้นครับวันนี้จะเป็นข้าวแก่นนะเสื้อลายฝ <c oughs> นก็ตกหนักเรื่อยๆครับพี่น้อง อาเมื่อกี้ไม่มีน้ำนะแต่ไม่รู้น้ำมาจากไหนเยอะมากเลยครับตอนนี้ต้องเปิดน้ำช่วยครับโอ้โหสายฝน หนักเหลือเกินขึ้นนะเจ้า SK 200 Super XM คันนี้ขึ้นแน่นอนนะเท่าแกเช็คระดับระดับน้ำนะครับจะขึ้นหรือเปล่าน่าจะติดเครื่องได้นะครับไม่มีปัญหาเห็นทเท่าแก่บอกว่ายังไม่ได้ฝืนนะครับ ลงก็ลงท่านี้เลยเพราะว่าดูจากลักษณะน่าจะไม่ได้ฝืนเพราะว่าตูดไม่เปื้อนโคลนเลยครับหน้าขนครับลำบากเหลือเกิน น้ำก็แห้งแล้วครับโหท่านผู้ชมเยอะมากเลยพี่น้องนี่มาให้กำลังใจครับพิตะหกล้อซิ่งตีเล็กสายมันมาหมดครับนุ่นดําซิ่งสาโบมาหมดครับที่เริฟรถดัมสารใต้ดัมแต่ง เอ้ามวกวันนะพี่ตาเออคือคือคืออยู่คืออยู่โอ้พี่ตาไม่มีร่มครับถ่ายไม่ได้นี่อทีมงานก็กำลังวางแผนครับตอนนี้ก็เปิดน้ำแห้งแล้วรอน้ำแห้งครับผมอ่ะคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้ารอชมกันต่อครับผม